กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สมัยหนึ่งพระเทวทัตมีความปรารถนาที่จะปกครองสงฆ์เองครับ ขาดความเคารพในพระพุทธเจ้า จึงคบหากับพระเจ้าอาชาติศัตรูและทำสัญญากันว่า ถ้ามหาบพิตรปลงพระชนพระบิดาแล้วเป็นพระราชา อาตมาภาพจะปลงพระชนพระพุทธเจ้าแล้วจะเป็นพระพุทธเจ้าเอง พระเทวทัตแนะนำพระเจ้าอาชาติศัตรูให้ปลงพระชน พระเจ้าพิมพิสารพระราชบิดาของพระองค์แล้ว จึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ขณะนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาประทับอยู่ในกรุงราชคฤห์ พระเทวทัตกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าทรงพระชราแล้วขอให้ทรงมอบตำแหน่งกิจการบริหารคณะสงฆ์ให้แก่ตนเสีย เลยถูกพระพุทธเจ้าทรงทักด้วยเขลาสิกวาท เขลาสิกวาทแปลตามตัวว่าผู้กลืนกินก้อนน้ำลายก้อนเสลดที่บ้วนทิ้งแล้ว ความหมายเป็นอย่างนี้คือนักบวชนั้นเมื่อออกบวชได้ชื่อว่าเป็นผู้สละแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง เช่นลูกเมียทรัพย์และตำแหน่งฐานันดรต่างๆ พระเทวทัตก็ชื่อว่าสละสิ่งเหล่านี้ เมื่อตอนออกบวช แต่เหตุไฉนจึงย้อนกลับมายอมรับ ซึ่งเท่ากับมาขอกลืนกินสิ่งเหล่านี้อีก พระเทวทัตฟังแล้วเสียใจครับผูกความอาฆาตพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้น จึงวางแผนการกระทำรุนแรงเพื่อปลงพระชนพระพุทธเจ้าหลายแผนเลยครับ เฉพาะด้านการการเมืองนั้นครับ พระเทวทัตได้ทำสำเร็จแล้วคือเกลี้ยกล่อมพระเจ้าอาชาติศัตรูให้เลื่อมใสตนได้ แล้วราชกุมารผู้นี้ได้ปลงพระชนพระราชบิดาจนในที่สุดได้ขึ้นครองราชย์ในเวลาต่อมา ที่ยังไม่สำเร็จก็คือการปลงพระชนพระพุทธเจ้าครับ แผนการปลงพระชนพระพุทธเจ้าครั้งที่หนึ่งครับ พระเทวทัตได้ว่าจ้างพวกขมังธนูหลายคนครับ ล้วนแต่มือแม่นในการยิงธนูทั้งนั้น ไปลอบยิงสังหารพระพุทธเจ้าที่วัดเวลุวันวนารามในกรุงราชคฤห์ ทั้งนี้โดยการ โดยพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงรู้เห็นด้วยครับ แต่เมื่อพวกนายขมังธนูถืออาวุธมาถึงวัดที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ ได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้ว เกิดมือไม้อ่อนเปลี้ยไปหมดครับ ยิงไม่ลง เพราะพุทธานุภาพอันน่าเลื่อมใสข่มใจให้สยบลง จึงต่างวางคันธนูแล้วกราบพระบาทพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้พวกนายขมังธนูฟัง ฟังจบแล้ว นายขมังธนูต่างได้สำเร็จโสดาบันกันทุกคนเลยครับ แผนการของพระเทวทัตในการปลงพระชนม์ของพระพุทธเจ้าขั้นแรกครับได้ล้มเหลวลงไปครับ แผนการปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าครั้งที่สองครับพระเทวทัตจึงลงมือทำเอง คือแอบขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏครับ เพราะพระเทวทัตทราบได้แน่นอนว่าขณะนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่เชิงเขาเบื้องล่าง พระเทวทัตจึงกลิ้งก้อนหินใหญ่ลงมาหมายให้ทับพระพุทธเจ้า ก้อนหินเกิดกระทบกันแล้วแตกเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยครับ สะเก็ดหินก้อนหนึ่งกระเด็นปลิวมากระทบพระบาทพระพุทธเจ้าจนทำให้พระโลหิตห่อขึ้นครับ นับเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่พระพุทธเจ้าผู้เป็นนาถะของโลก เป็นพระบรมครูของเทพพยดาและมวลมนุษย์ ต้องประสบอันตรายถึงเสียพระโลหิตจากพระกายครับ เพราะพระเทวทัตกระทำอนันตริยกรรมพุทธโลหิตบาท แผนการที่สองล้มเหลวครับ แผนการปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าครั้งที่สามครับ พระเทวทัตสั่งให้คนเลี้ยงช้าง นำเหล้าให้ช้างนาลาคีรีดื่มถึงสิบหกหม้อ แล้วให้ปล่อยไปในเวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ เมื่อช้างถูกมอมเหล้าจึงเมาอย่างหนักครับ เป็นช้างตกมัน ดุร้ายเกลี้ยกล่อมไม่มีใครจะห้ามได้ ทันทีที่ถูกปล่อยมันก็วิ่งตรงไปบนถนน ขณะที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาตพร้อมพระภิกษุห้าร้อยรูป เดินถึงซอยนั้นช้างมันชูงวงวิ่งรี่ตรงไปทางที่พระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินทันที พระภิกษุที่มาบิณฑบาตได้กราบทูลพระพุทธเจ้าให้เสด็จกลับ เพราะช้างนาลาคีรีนี้ดุร้ายหยาบช้าฆ่ามนุษย์ กำลังวิ่งเข้ามาในซอยนี้แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า มาเถิดภิกษุ เธออย่ากลัวเลยภพชาตินี้ไม่ใช่โอกาสไม่ใช่ฐานะ ที่บุคคลอื่นจะปลงชีวิตของตถาคตได้ เพราะพระตถาคตทั้งหลายย่อมไม่ปรินิพพานด้วยความพยายามของผู้อื่น ซึ่งพระภิกษุได้กราบทูลขอให้พระพุทธเจ้าเสด็จกลับถึงสามครั้งครับ แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสคำคำเดิมครับ พระอานนท์ขออาสาให้ช้างทำร้ายท่านแทนพระองค์ พระพุทธองค์ต้องตรัสห้ามถึงสามครั้ง เช่นกัน พระพุทธเจ้าทรงแผ่เมตตาให้กับช้างนาลาคีรี ช้างได้สัมผัสกระแสแห่งเมตตาธรรมของพระพุทธเจ้า ทำให้ส่างเมาเป็นปลิดทิ้งครับ ลดงวง ค่อยๆเยื้องกลายเข้าไปหาพระพุทธเจ้า ยืนอยู่เบื้องหน้าด้วยความเลื่อมใสอย่างยิ่งครับ พระพุทธเจ้ายกพระหัตถ์ขวาลูบกับกระพองช้างนาลาคีรีครับ พลางตรัสว่า ดูก่อนกุญชร เจ้าอย่าเข้าไปหาพระพุทธเจ้าด้วยจิตคิดจะฆ่า อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ในอบาย ผู้ฆ่าพระพุทธเจ้าตายไปจะไม่มีสุคติเลย เจ้าจงส่างเมาและอย่าประมาท ผู้ประมาทจะไปสู่สุคติไม่ได้ แม้เจ้าเป็นเดรัจฉาน พบเราครั้งนี้นับเป็นกุศลอย่างยิ่ง ตถาคตนี้อุปมาดั่งพญาช้างตัวประเสริฐ ประกอบด้วยคุณของพระอรหันต์เป็นใหญ่ในสามโลก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าอย่าดุร้าย ไล่ทิ่มแทงมนุษย์อีก จงมีเมตตา ยังใจให้สมนัตอย่าประกอบโทษ จงหมั่นเจริญเมตตาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นชีพแล้วเจ้าจะได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ช้างเมื่อได้ยินได้ฟังก็มีจิตชื่นชมสมนัต หากเป็นมนุษย์จะได้บรรลุพระโสดาบัน แต่เพราะเป็นช้าง จึงพลาดจากการได้บรรลุโลกุตตรธรรมอันยอดเยี่ยม แต่ก็เป็นอุปนิสัยติดตัวไปชาติหน้าครับ สาธุชนเห็นอานุภาพของพระพุทธเจ้าก็ปลื้มปิติยินดีอย่างมาก ต่างกล่าวว่าบางคนฝึกช้างฝึกม้าด้วยการใช้ท่อนไม้บ้าง ใช้ขอบ้าง ใช้แส้บ้าง แต่พระพุทธเจ้าทรงทรมานช้างโดยใช้เมตตาธรรมครับ จะเห็นว่าการบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้านั้น เพื่อยังประโยชน์ให้เกิดสันติสุขแก่โลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างแท้จริงครับ ตอนนี้เองครับความชั่วของพระเทวทัตเป็นข่าวแดงโร่ออกมาครับ ประชาชนชาวเมืองต่างโจษจันกันครับเซ็งแซ่ว่าผู้จ้างนายขมังธนูก็ดี ผู้กลิ้งก้อนหินกระทบพระบาทพระพุทธเจ้าก็ดี ผู้ปล่อยกระบวนช้างก็ดี แม้ที่สุดพระเจ้าพิมพิสารที่เสด็จสวรรคตก็ดี เป็นแผนการของพระเทวทัตทั้งสิ้นครับ แล้วต่างก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าพระราชาของเราคบพระที่ลามกเช่นนี้เองจึงเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงได้ยินเสียงชาวบ้านตำหนิเช่นนั้น ทรงเกิดความละอายพระทัยครับจึงทรงเลิกไปหาพระเทวทัต สำหรับกับข้าวของหลวงที่เคยพระราชทานให้พระเทวทัตก็ทรงสั่งให้เลิกนำไปถวาย คนในเมืองนั้นก็ไม่มีใครใส่บาตรให้พระเทวทัตเลยครับ แต่พระเทวทัตก็ยังไม่สิ้นมานะทิฏฐิครับ ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ขอให้ทรงปฏิรูปศาสนาพุทธเสียใหม่ เช่น ให้ห้ามพระสงฆ์ฉันเนื้อและปลา แต่ถูกพระพุทธเจ้าปฏิเสธครับ พระเทวทัตจึงตั้งคณะสงฆ์ขึ้นใหม่ แล้วสถาปนาตนเองขึ้นเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สองครับ แต่ต่อมาสาวกพระเทวทัตที่เข้าใจผิดเคยเข้าข้างพระเทวทัต ได้พากันหนีกลับมาหาพระพุทธเจ้า เหลืออยู่กับพระเทวทัตไม่กี่รูปครับ พระเทวทัตเสียใจมากกระอักเลือดออกมาครับ พอรู้ว่าตนจะตายก็สำนึกผิด เลยให้สาวกที่เหลืออยู่ หามตนมาเฝ้าพระพุทธเจ้าครับเพื่อขอขมาเป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่ทันเข้าเฝ้าครับ เพราะพอมาถึงสระท้ายวัดครับพระเทวทัตเกิดอยากอาบน้ำ พอหย่อนเท้าลงเหยียบพื้นเลยถูกแผ่นดินสูบเสียก่อนครับ ครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ